เห็ดขาวบ่แม่นหรือเห็ดบด
อืมเห็ดขาวเห็ดบดปนกัน
เห็ดขาวเห็ดบดปนกันเลยพี่น้องอ้าว
อืม โอ้แกงเห็ด
แกงเทิงเห็ดแกงเทิงหน่อไม้
งามงามอุตุ นัวนัวๆใส่โดดเนาะ
จ้าเลย
อันนะมันใส่
เอานะมัน
ทางเขาเดินบิน แค่นี้จะดีได้แล้วไป
ห่อนห่อน
ตั้งคือ
สองเต่าดิ
นี่เปียง สองเต่าแล้วได้ อืมเห็ด
คนเฮ็ดกันมา ไข่เป็ดโตแล้ว
อยู่บ่
สวัสดีสวัสดีพี่น้องทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบอร์สุขุทุกคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะตื่นขึ้นมานะยังบ่ทันได้ล้างยังบ่ทันได้อาบน้ำเนาะพาเขาครัวนำแม่ยายป๊อกคือเก่าจ้ามื้อนี้ยายป๊อกเพิ่นได้เมนูอ่ะปลาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ปลาแล้วก็แกงหน่อไม้เนาะปลาที่ว่า ซื้อมามันก็แบบเฮาบ่ทันได้เฮ็ดกินเบิดเฮาจงไว้เฮ็ดกินนำได้หลายมื้อเนาะมื้อนี้มีทั้งแกงหน่อไม้มีปลา
มันหลายโต
นิลเนาะเพิ่นปิ้งมื้อนี้บ่มาก้อยเนาะ หน่อไม้ก็แกงคือเก่าพี่น้องแกงมีเห็ดเห็ดบดเห็ดขาวแหละมีอันนี้ก็จะเอามาให้ก็จะเอาไปให้ไปหน้าก็จะเอามาให้นำเนาะพี่น้อง
เห็ด
ต้องมียายป๊อกซื้อนำหุ้มมันเนี่ยนะ <laughs> นานะพี่น้องน้ำท่าละอาบ ยังไปเห็นจัดคงจัดของซื้อของกะหาเนาะพี่น้องมาก็ตื่นแต่เช้าแล้วยังบ่ทันมีเวลาอาบน้ำเนาะโอ้เสียงยายป๊อกตำข้าวเบื่อปกๆเลย อืมอากาศร้อน อันนี้ข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
เหือเหือยาง
หน่อไม้มียายป๊อกเพิ่นต้มแล้วเนาะเป็นหน่อไม้ยอดอ่อน
ต้มแล้ว หน่อไม้หน่อย
หน่อไม้นอนางหน่อไม้ไผ่ป่าแหละ
หน่อไม้อ่อนๆ
สมุกสนางเอามาให้เนาะเมียป๊อกเพิ่นก็เลยต้มไว้ แกงกินมื้อนี้เนาะนี่มีเห็ด ขาวพี่น้องน่าจะเป็นเห็ดขาวเห็ดบดเห็ดขาว นี่เนาะ มีแต่คนเอามาให้พี่น้องเห็ดบดเห็ดขาวมันออกเวลาฝนตกห่าเหมือซุ่มสะแหลไปอย่างอื่นแล้วมันออกเด้ อ่ะยานาง ยานางเพราะว่าผักขะแยงเนาะพี่น้องขอโทษว่าผิดอันนี้ผักขะแยงผักขะแยงยานางอยู่พี่ เนาะเมียป๊อกเพิ่นยังแล้วแต่ถ้าเราต้อง ขี่ใบมันออกผักขะแยง มีหมักบวบน้ำเล็กๆน้อยๆเหมือนกันหลายแนวเนาะพี่น้องมีเห็ดมีเฮิร์ดก็สิหลายดอก นี่ อันนี้ก็ไว้แกงกินมื้อแลงอีก มีแต่ปลาเห็ด หน่อไม้เด้อพี่น้องช่วงนี้กินแต่ปลากับเห็ดกับหน่อไม้ เห็ดบดเห็ดขาว ส่วนปิ้งปลาพี่ปลามันตัวใหญ่แฮงเมียป๊อกเพิ่นย้านมันบ่สุกเนาะเพิ่นก็เลยตัดตอนเนาะ
สวรรค์ในเมืองแล้ว
ปิ้งเป็นแบบนี้เลยจ้าปลานิลเด้อตัวใหญ่ๆตัวโลปลายพู้น
แถวเดินบินแถวทางเขาเดินบิน แค่นี้จะดีได้แล้วไป
ฮ้อนๆ พี่น้องล้างเห็ดเติมใส่อีกเนาะย้านแบบบ่พอเพราะว่าเราชวนทีมงานมากินนำก็เลยย้านหน่อไม้มันน้อยก็เลยล้างเห็ดเหมือใส่อีก
อืม
เห็ดขาวบ่แม่นหรือเห็ดบด
อืมเห็ดขาวเห็ดบดบนกัน
เห็ดขาวเห็ดบดปนกันเลยพี่น้อง ไป
ก่อนละนี่ก่อน
ให้มันจะปอกละ
เออมันอยากได้เราสิยากมันยังได้
จัมโบ้ โทรส่วนทีมงานลงมากิน
มาไวๆหัน มามาเถินเขาแกล้งอันนี้
สลัดกินกาแฟจอยังทันละ มาได้กินแกงหน่อไม้น่ะเอาอ้อย
แกงหน่อไม้เด้อมาไว้เด้อ
สิแกงแล้วเนี่ย
มังมีเน่าของข่อยน่ะไม่มาช่วยแท้
อ่าล้างแล้วก็มาเอาเห็ดลง ธรรมดาบาสิปรุงแล้วลวกเห็ดแหน่ว่าขมหน่อยหายแล้วพี่น้อง
อืม
ได้ยินบ่เสียง สะขมเพิ่นให้
โอ้ยไปใส่เลยล่ะ
บัดสิปรุงเอาเห็ดลงเอาบวบลงจังสุกไว้จังน่ะแบบว่าดำยานางอันบ่เคี้ยวมาอันนี้เฮิง
เคี้ยวเคี้ยวมา เบิดบ่
เบิดแล้วอ่ะว้าว
เบิดนะ โอ้แกงเห็ด
แกงเทิงเห็ดแกงเทิงหน่อไม้
แกงเห็ด
อันนี้เป็นยอดผักกูดเด้อจ้าบ่แม่นไม้ ชุมันเก็บผักกูดอันใส่ในถุง
เบิ่งอันนั้นน้ำซะก่อน
น้ำยานางยาปอกก่อนละ
อืม
อ่ะ พ่อ
นั่นแล้วยังสิตักปลาแดกใส่อยู่
ใส่อีกบ่ ตองก่อนเด้อพี่น้อง ล้างคกข้าวเบื่อคือเก่า อาจอได้เนี่ยนะ
เอาตักปลาแดกค่ะ
ปลาให้ปลาสุกก่อนเนาะจ้ะ
บอกว่าเกิดขาด
เมีย
ว้าคือบอกแกอยู่ว่าเกิดขาด
เกิบขามันบอกจ้ะจะหาเกิบมันวะ
ยังไง หาแหละ
แล้วไม่บอกอยู่ว่ามันขาดอยู่ตรงหน้าผม
เกิบขา
จึงน้องปลาเสียมาขับคือไป ไปนำหา
มีก็คือว่ามาขับเกิบจัมโบ้ไป
บอกว่าเวิ้น หาเบิ่งให้เด้อมันขะไปทางใดวะ
ขาดไม่บอกอยู่ว่าเกิดขาด
จัมโบ้เกิบขาท่านนะ
แต่โตนเนาะ
ปลาแดกเฮ็ดเอง
ขาดอยู่ตรงหน้ากู ตัวเพื่อนปัดปีนมากก็เลยใส่ใส่หนึ่ง
มันดูปลาแดก งามงามอุตัว นัวๆนะ
ก๋วยเจียวค่ะค่ะ ใส่ปลาแดก
นัวๆนะ ต้องคนเนาะก่อน ใส่โดดเนาะ
จ้าเลย
อันนะมันใส่
เอาน้ำมัน
ก็เรื่องมิ้นแต่ประเดี๋ยวว่า
อ่ะใส่ลายเดี๋ยวเข้มได้เวลาจะใส่ ใส่ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องว่าเข้ม
เดี๋ยวสุ่มๆอยู่แล้วอันนี้นะ
อาหารเกิดสองสามมื้อมานี่ สองสามมื้อนี่อาหารเกิดทั้งปลาทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ด
หมูมัดไว้นี่บ่ได้
มันตัวใหญ่เลยแม่ยายป้อคนเอาอย่าน้ำซุปเพิ่นก็เลยตัดในนี้เนาะตัดตอน เราต้องเฮ็ดไผ่เบาๆเลยพี่น้อง เฮ็ดไผ่แห้งร้านสิไหมก่อนสุกเนาะใจเย็นๆได้เผาปลา พริกเพิ่นดูหลายเพิ่นก็สิมุนสิปีได้ คอยค้างคอยพริกเนาะ
มาสิได้ได้
ใส่แป้งนัว โอ้หอนแห้งเลย
แต่ตัวกรณีผมแรง
มีกระดูกอยู่หมอ
แต่กรณีไปส่งผมแรง
กระดูกมาใส่
ถ้าต้องแซ่ถ้าต้องซื้อกระดูกได้มาต้ม
เออ
ซื้อกระดูก เออก็ได้แซ่ไว้ว่าสิต้มมื้อแลงก็
ไปซื้อนี่เสียกระดูกนะ
อืม
ถามมันยัง
หามันน่ามีหมอกระดูกหมูไปซื้อที่ตลาดมันสอกเลย
สองท้ามาก่อนมาซื้อมาก่อนได้แบบเดียว
โลเท่าใดกระดูกหมูนะมาเจ็ดสิบห้าบ่หรือแปดสิบ
ซื้อมาจ้ะ
ซื้อห้าสิบพันก็พอละ
เนี่ยนะเนี่ยนางบ่พอว่าจังนะจักแลเปลือนะมันเนี่ย
มันทำในเพื่อนางบวบถ้าหรออะค่ะ
ข้างคือ
สองเต่าเด้
นี่เปียง สองเต่าแล้วแหละ อืมเห็ด
คนให้คนมาดู
เห็ดกับหน่อไม้พอกัน
อ่าปลาตัวใหญ่ดีนะปลาเนาะ
มาดูไหมฮะสิไทยโห เอาจ่องออกก่อน
ใส่เห็ดน้ำครับอยู่ครับอยู่บ่ใส่ได้ปลาคา
ว้าว
เด้ไปซื้อมา
จัมโบ้เพิ่นบ่มักปลาขาเพิ่น
ซื้อผักขะแยงอย่างดี
เนี่ยปลา
ไข่เนี่ยไข่ไก่ง่วง
ไข่เป็ด
อืม
ไข่เป็ดโตแล้ว
เอาน้ำใส่ดูๆได้ไหมเป็ด
แม่นเด้เห็นบอกเขาอยู่เด้
อย่ามันตายบ่ ตัวนี้จะน้อยมันพด
อยู่บ่ เอาผ้าบ่อัดบ่ เอาปิดบ่ มันพอจังเอาลงไปเนี่ยบ่ลงหมดนะ
ขางหมอไว้สำหรับน้ำเป็ดยังจักโตบ่เนี่ยนะ
ยังหาตัว
หาโตจักโตสาวสนางมาหายนะแม่
พอละ
เป็ด
หก
หกโตตายสามบ่หรือตายสอง
แต่สาม
ตายสามเป็ดของหาตัวหนึ่งเนาะ ตายสามผลเป็ดหน่อยพี่น้อง เอาหัวอาหารมากิน
อื้อหือ
อืมหิว
นี่กระโดดใช่ปะ
ไปเกลือมันบ่มื้อเช้านะแม่
เกลือนแล้ว
มันคือมาหิวแท้
ทุบมาแล้ว
ตุ่มใส่ยาง
อืม เพิ่นหิว พดแล้วพี่น้องพดละ
อารมณ์บ่เบิด
เอาใส่แล้วแม่พักขะแยงกัน ใส่เลย
ได้เบิดบ่ เบิดแล้วนะ
ใส่แล้วอ่ะ
เอาไอ้เดียว
ปลากระซุกเลย ปลา
พักขะแยง
ผักขะแยงหลายๆมันจังหอมเนาะเพราะว่าหลายคนกินพี่น้องหลายไป
หาพันไปเลย
หาผ่านบ่ผักขะแยง อืมมีเห็ดครบเครื่อง ใส่เห็ดบดเห็ดขาว หมักบวบพริก ลูกโดดนี่เห็นบ่พี่น้อง ผักขะแยง จัมโบ้เพิ่นบ่มักผักขาเนาะก็เลยใส่ผักขะแยงแต่ว่าซุมสะแหลสะแหลก็มักผักขาผักขะแยงก็มักคือกันเนาะใส่ได้เบิดสอง
หอมอยู่บ่วะ หอมอยู่บ่ผมชิมเบิ่ง
ชิมดู
โอ้ยน้ำยานางบ่เขียวเว้ย
โย้ยต้มเฮิงโพดอย่าเฮ็ดบ่สุกเด้อพี่น้องเฮาเว้าแล้วแม่เอ้ยว่าว่าสิปรุงเอาเฮ็ดกับบวบลงมันจังบ่นี่ น้ำยะนางมันจังบ่นี่ ย้านเฮ็ดบ่สุกบ่ต้มเฮิงน้ำยะนางใส แกงเฮิง
ป่ง ลองหาบนป่งก่อนน่ะ
เรียบร้อย
หาเดี๋ยวนะป่งเรื่อง
อืม ปิ้งปลา หอมหอมผักกะแยงขึ้นมาล้างแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นข้าวหุงเนาะ พี่น้อง ข้าวหุงยายป้าเพิ่นเอามาไว้แล้ว ข้าวหุงข้าวจ้า
หมอน่ะสามสิบปีแล้วได้หมอนี่
มองแต่สะแหลถ้าละเกิดแม่ยายป้าเพิ่นว่าแต่ไปเป็นสาวไปเฮ็ดงานอยู่ไทยได้หมอหุงข้าวมาเพิ่นว่าเฮ็ดงานอยู่ไทยเป็นสาวเป็นสาวเป็นบ่าวเพิ่นยายเพิ่นว่าไปเฮ็ดงานอยู่ไทยได้หมอหุงข้าวมา จักสิได้ปีแล้วแม่ยายป้าว่าตั้งแต่สะแหลถ้าละเกิด ข้าวหุงกับแกงหน่อไม้ ปิ้งปลาพอมานี่ ตักเด้อพี่น้อง ตักไปแล้วยกนึงเนาะแบ่งให้ซุ่มพ่อใหญ่ที่เพิ่นเขาไปเฮ็ดเทือนอยู่ในบ้าน ก็เลยแบ่งส่วนกินส่วนส่วนบ่อยากเสียเวลาออกมาเนาะกินแล้วทุกคนสิเฮ็ดเลยทุกคนเนาะ ก็เลยตักแบ่งไปเนาะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะข้างในอยู่พี่ ตักเบิดบ่แม่จะบอกนะ เบิ่งสาสิทอมาสู้ มาสู้มากองมาสู้ไปไกล ไปนะกวาดก่อน อืม หน่อไม้อ่อนๆหน่อไม้ไผ่เนาะหยอดมัน ซุ่มจมูกสนามแบบพี่น้องมาหายเทิงเฮ็ดเทิงหน่อไม้เพิ่นนะหาย นี่สุพรรณลมกัน อย่าลมดังให้ใช่ไหมนะคุณนะ ไปกินอยู่โต๊ะทางหนาคือกันเนาะ
เอาไปเลยวะ
ปลาเฮากับซุปย่ามาแล้วเที่ยเนี่ยแกงหน่อไม้ นะคะน้องครีมเบียดได้นี่นะเบิ่งสุดออกผิวนะ
ตายแล้วลิเนาะ
แต่สีขาวหมดชุดเพิ่นก็คือสไลด์ด้วยส่งบัวแต่เช้าอันนี้
ว่า
หัวเนาะหางมันแบ่งไปให้ซุมพ่อใหญ่มันกวมแล้วอยู่ในซุมเพิ่นอยู่สองคนเนาะ เอาไว้กินซุ่มกินแซ่บน้ำกันอยู่เนาะ อย่าตื่นหนาซะแหละเด้อน้ำท่านอาบน้ำท่านละ กินข้าวเลยกินแล้วสิอาบน้ำหลัง
พี่น้องมาเด้อ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
กินข้าวปิ้งปลามกันแกงหน่อไม้
แม่มาแม่ ใส่เห็ด เห็ดขาวเห็ดโบดครบอยู่ทีมเดียวครบจบอยู่ในหม้อเดียวเทิงหน่อไม้ นี่ลุยลุยลุยเลย
อ่ะ
เลยเลย
หน่อไม้ไผ่บ้านบ่
น้ำไม้ไผ่น้ำไม้ไผ่ปลาได้หยอดมันซุ่มเซาหนางมาให้
อืม อืม
อืมพี่น้อง
แฟนแฟนซะแหล่เป็นแต่แฟนแท้เห็นเลยเห็นคอมเมนต์
สุดสุดอบผิวเพิ่นน่ะ เนี่ยเลิงตัวเองนะไอเสียง บอกมาเด้อ
แฟนสแลล่อรอ
รักษาน้ำใจคนกันเด้อ
เออ
เอฟซี
บ่ได้
สแลสแลอกหัก
ซะแหละนะ
เพราะว่าบ่มีนะ มีแต่แบบ แพทย์ไปใส่ยืดใส่นะ
อืม
โอ้
ยิงขาวด้วย
อ่ะปีนมาดูอ่ะปีนมาดูล้างหน้าอยากเห็นหน้าแม่จังไหนนะปีนมาดู ปีนมา ปีนมาเด้อแม่ เสียงเพิ่นหยอกเพิ่นเองเนาะมีเพิ่นหยอกเพิ่นตรงนั้น ไม่แม่มาขาวทางเกี่ยม
เด้อ
มา
ไปหน่อยหนึ่งค่ะ
กินเบิ่ง
อืม
ซุมพ่อใหญ่กินอยู่ในเนาะ
อืมใส่ก็กูดน่ะวะ
ส่วนเห็ดกอเฮือน ส่วนเราบ่อยากเขิกเวลามากก็เลยว่าให้เอาเขาไปส่งอยู่พุ่นอยู่สองคน
อืมพริกขึ้นกระโดดครับ
เพชรบ่ไอเสียง
อืม
มันเป็นไดมันเผ็ดบ่
พีเพชรละ
จักว่าให้ว่าเจ้ากินน้ำเขากินก่อนละเนาะ
พอหยอกกันพี่น้องอัน
กลัวแล้วบ่มันต้องสั่วเทาะ
บ่เคยได้ยินซุมแสลงแบบหยอกกันกับสิหยอกแบบคำบ่สุภาพปานใดเนาะแต่ว่าเราบ่ถือสาอย่าถือสาซุมแสลงเด้อเคยหยอกแบบนี้
ยามดำหน้าเห็นอยู่บ่ยามดำหน้า บ่
มันน้ำได้ได้คือไปดำอยู่เนาะ
เคยบ่หยอก
ดำอยู่บ่
โอ้ย
โอ้บ่ดำได้หน้ากับ
น่ะน่ะ
สองทง
นู่นเนาะสองธงหน้านู่นหน้าแก้มหวยว่า
เคยแน่ ไปอยู่บ่
มีแต่พวกนั้นนะเขาหมดไป
ไปบ่ หานางเออไม่แล้วแล้วเลย
ไปค่ะ
บ่ไปได้ได้หน้ามือเลย
ไม่แล้วไม่แล้วแก้มหวยแล้วเลยแล้วเลยไม่แล้ว
เออดำมือเดียว
หน้าห้องบ่แม่นสามมื้อเพิ่นบ่ละไปนะ
มือกินข้าวน้ำไม่แต่สิจูเที่ยงแล้วบัดนี้
ไปเรื่อยมือหนึ่งอ่ะ มือหนึ่งก็ไป
บ่กินกับน้ำจืดเที่ยงบ่ไอ้เสียง
ได้ด้วย
อืม
สิอีเขียมกับไปหน้าห้องอีเขียมไปมื้อดำทำอีเลยเนาะเขียม
ปลาแดกบ่แซ่บนะกูว่า
อีเขียมไปเจออัน
อืมทำไมอ่อนๆน่ะ
ไปหน้าได้หนาเด้อ
ขนาดนี้
แล้วผักกระแยงมันเป็นผักกระแยงบ่จักเลย
หน้าหยอดเขา
โอ้ยเขาดำเอาเจ้าหยอดนี้ไปจนทิ้งไปพ่อแม่เขาไปว่าเฮ็ด
ดำน้ำงาม
หยอดหน้า
ปลูกมัน
อืม
เรางามแล้วเลยหยอดอ้าวแล้ววะ
อืม
บ่
อืม
อยู่เอาเด้อป่าเด้อ
ดำเอางาม บ่ไม่ได้บ่
เงินจ้าไปล้านผู้จ้างเขาแน่โอ้ย
ปลูกมันลุก
จากคนดำวะ
อืม
ที่จะดำนี่เลย
ได้ได้ได้เงินมันขายมันน่ะไอ้เสียง
รู้แต่บ่โรคหยานะ
อืม
ได้ได้จำได้ปีนี้เงินขายมัน
ห้าสิบล้านไปแล้วกัน
กำไรเจ็ดสิบล้าน
กำไรเจ็ดสิบล้าน
ขึ้นเลยขึ้นลอยล้าน
ทึนบ่เห็นเลย
ลงทุนแต่ก่อนลงทุน
ต้องขึ้นลอยล้าน
ลงทุนหกหกสิบปลายล้านลงทุนเห็ดมันนะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขายมันแมันหกแสนหา
ก็ติดที่บ่เฮ็ดดำ
หอดแล้ว
หกหัว
พี่น้องพี่น้อง
เตียงมือบ่
เดี๋ยว
ครับกินข้าวครับ
เฮ็ด
สแลดสิได้จบคลิปกันเด้อพอขายขอตัว
เดี๋ยว ปิดแต่หึงแท้
แน่นอนใครนะ
กินข้าวก่อนกินแล้วจะไปหาอาบน้ำ
ลุกมัน
เป็นเดี๋ยว
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้พักไว้ส่ำนี้เด้อเขียนเจ้าเขียนนะ
แล้ว
ไข่เน่า
บ๊ายบาย
ตอบมากินนะนะพี่น้อง
นี่บ่
อืม